สวัสดีค่ะ หมอนกนะคะ ที่นี่คลินิกหมอนกค่ะ พอดีมีลูกค้าที่ทาน KR RicePlus แล้วมาเยี่ยมหมอนะคะ วันนี้จะมาเอา KR RicePlus อีกค่ะ ก็อยากจะให้ทราบถึงความรู้สึกว่าทำไมถึงทาน KR RicePlus คะสวัสดีค่ะ คุณลุงชัยรัตน์
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะทาน KR RicePlus ไปกี่กระป๋องแล้วคะ
ดีดีเออ สองสองสองกระป๋อง
ค่ะ แล้วเป็นโรคอะไรคะเนี่ย
สองสอง กรดไหลย้อนแล้วก็แน่นในในแน่นแน่นในท้อง
ค่ะ
นะกรดไหลย้อนแล้วก็
แน่นในท้อง
พอกินกระป๋องแรกนั้นรู้สึกว่ามันดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ
จากท้องที่ป่องมันก็หายไป จากกรดไหลย้อนที่ว่าร้อนในอกมันก็หายไป
อืม ค่ะ ค่ะ
และที่ผลพอได้คือก้อนซีสต์ก้อนซีสต์มันก็ยุบลง
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
โอ้ ก้อนซีสนี้ยุบลงไปโอ้นิ่มเหมือนกันเนาะ
เยอะเลยอืม เยอะแล้ว
โอ้ เยอะเลย ก็ถือว่ายินดีสุดยอด
เนี่ย สุดยอดเลยยินดีสุดยอดเลย
แล้วตอนนี้คิดว่า
กินต่อไป กินต่อไป
กินต่อไปแล้วจะบอกต่อด้วยไหมคะเนี่ย
เออ บอกต่อบอกต่อ บอกไปเยอะแล้ว
บอกได้กี่คนแล้วคะเนี่ย
หลายคนแล้ว
โอ้สมัครแล้ว
ที่ก็ สมัครแล้วก็มีคนที่ว่า ไปซื้อกินทดลองก็มีคนที่เป็นเบาหวาน พวกปวดเมื่อยตามร่างกายนี้
ค่ะ
หลายคนแล้ว
ค่ะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็นี่เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ทานไปแล้วเห็นผล ทานแล้วก็อยากทำธุรกิจต่อเพื่อจะได้ทานฟรีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ